ไปตัดแล้วนะคะ
อืม ตัดเล็บสั้นได้อยู่ค่ะ
จ้า นิดเดียวค่ะ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ปิดเพลงแป๊บนึง เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อืม เสียบไว้ นี่ ถ้าปล่อยไปนานๆมันจะทะลุนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนะ
อ๋อ
เสร็จแล้วค่ะ ที่เหลือน้องอาจจะ จินตนาการไปเอง ว่ามันจะเจ็บเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ?